สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะของธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็คือกรกฎนะคะ มีนแล้วก็พิจิก อันนี้หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คำว่าส่องคนรักเก่า แปลว่าคุณก็ต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะคะ หรือรักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายตอนนี้เงียบและ จบหรือเปล่า อันนี้ก็ส่องได้นะคะ แต่ดวงคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ นะเป็นปักแรกของเดือนตุลาเนาะมารับชมรับฟังกันไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยค่ะธาตุน้ำทำไมหมอเห็นไพ่แบบเนี้ย ขึ้นมา6ถ้วยใบแรกก่อนนะ ถ้าคุณนะคะไม่ได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆยังคงคิดถึง ยังคงติดกับอดีตนะคะที่ ยังคงหวงแหนยังคงกอดรัดไว้แน่นอย่างนี้ นะคะก็หมอมินขอแปลนะคะว่า ไนท์ถือถ้วยไพ่ตกตำแหน่งอนาคตใกล้ๆมีคนเก่าๆเพื่อนเก่าหรือคนเคยดีลเก่าไม่ว่าจะเพราะอะไรที่ห่างกันไปไม่ว่าเพราะนิ่งก็ได้ค่ะสี่ดาบนิ่งเงียบหรือมีปัญหาเรื่องคุยกันนะคะไม่รู้เรื่องนะคะหรือไม่ก็คือที่ผ่านมานะคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง นะคะที่จริงมันก็มูฟออนเป็นวงกลมมานานแล้วไปๆกลับๆคุณพยายามแล้วล่ะนะตอนนี้คุณก็นิ่งเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการวนกลับมานะคะตรงนี้เป็นหนึ่งเดียวได้ด้วยนะคะไพ่มันขึ้นอย่างนั้น ขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะหมออยากรู้ว่าตรงกับคนไหนบ้าง ธาตุน้ำอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนู นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ คนต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้นะคะ หรือที่ผ่านมาเขาเปลี่ยนไปหรือความห่างไกลได้ด้วยห่างเหินออกมา The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบสั่งชอบบอกตีกรอบให้ผู้อื่นหรือ อีโก้เนาะใครไม่ค่อยเก่งนะคะเป็นคนทำงานในองค์กรราชการหรือนักธุรกิจหรือไม่ก็ต่างชาติได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ1ดาบนะคะ10ดาบ9เหรียญ The Lover King ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด็กถือไม้เท้าอายุน้อยนะคะ สีถ้วย ไนท์ถือดาบ7ถ้วยนะคะมีใครฝันเห็นคนเก่าๆไหมคะช่วงนี้ คิงถือดาบ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์5ไม้เท้านะคะ โอเคหมอขอ พูดทีละประเด็นนะคะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบนะที่รวมกระจุกรวมกัน ประเด็นแรกก่อนนะคะหมอพูดถึงเลยอันนี้ขึ้นมาดาบใส่กันพวกนี้ ความสัมพันธ์บางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องทัศนคติล้วนๆเลย นะคะคุยกันเคยเป็นไหมคะบางทีเราก็เป็นผู้ใหญ่นี่แหละแต่บางครั้งนิสัยเราเหมือนเด็กบางก็มีมันเป็นเกือบทุกคนนั่นแหละค่ะ <laughs> เพียงแต่เราจะรู้ไหมเท่านั้นเองนะคะหงุดหงิดพานใส่กันขัดแย้งนะคะมีแต่ปัญหามันเป็นปัญหาเรื้อรังด้วยนะเช่นถ้าพวกคุณ ขัดแย้งกันก็จะเป็นปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งมีอีโก้อย่างเงี้ย นะบางคน แถมยังมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาทำให้เราวุ่นวายเพิ่มเข้าไปอีกทั้งที่เรามีปัญหาแล้วนะเราบางคนข่มกันเป็นสภาวะนี้ถามว่าอ๋อ เราก็รู้สึกดีต่อกันนะหมอมินแต่บางช่วงหรือเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเราเป็นคู่ไหมคู่ค่ะแต่เป็นคู่เขาเรียกว่า คือหนึ่งนะคะคู่ที่มัน แข็งใส่กันคือคู่แข็งนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่กันไม่ได้นะแต่มันอาจจะต้องเหนื่อยเนี่ยที่คุณเหนื่อยนี่แหละค่ะต้องปรับแล้วปรับอีกบางคนบอกหมอเต็ม100แล้วนะบางคนก็บอก100กว่าแล้วที่ปรับเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะอะไรที่มันต่างกันเกินไป มันนักจะเหนื่อยนะคะตรงนี้นะไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วรู้สึกว่ามีคนบางคนรู้สึกเหนื่อยเนาะเบื่อเนาะนะคะอยากจะไปโฟกัสที่ตัวเองแล้วพอแล้วไม่อยากพยายาม กรณีที่2อันนี้ไพ่นะคะเนี่ยต่างกันเลย อันนี้ The Lover บวก9ถ้วยเนี่ยนะคะขออภัยค่ะ7ถ้วยเนี่ยคือ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักสามเศร้าเขาดึงใครเข้ามาก็ได้นะหรือเราเข้าไปในคนที่เขามีเสน่ห์อ่ะเขามีทางเลือกตัวเลือกอะค่ะ แต่หมอมินอยากบอกนิดนึงว่าทุกคนมีเสน่ห์หมดนะเพียงแต่เขาคบกับเราเขาหยุดอยู่กับเราไหมแต่บางคนอ๋อ นะคะ อาจจะหาคนที่ใช่กว่านี้ดีกว่านี้หมอไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีนะคะคือในสายตาเขาอะเพชรเม็ดงามยัง เม็ดงามกว่านี้อีกไหมอะไรประมาณนี้คือไม่ยอมหยุดกับเราคนนี้ก็ไปเรื่อยๆเปื่อยๆของเขานั่นแหละค่ะ แต่ที่แน่นอนคือคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แน่นอนไม่มีใครอยากอยู่นะคะหรือกรณีบางคนหมอพูดเลยนะมีแต่งานเคยเจอไหมคะที่ เขาก็คุยกับเรานะเขาไม่ได้มีใครเท่าไหร่หรอก แต่เขาไม่ได้ใส่ใจเราคืออันดับหนึ่งของเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง9เหรียญเป็นคนโฟกัสเรื่องเรียนหรือเรื่องงานหรือเรื่องที่เขาจะทำ อันดับหนึ่งส่วนเรานะคะ คุณจะทักมานู่นแหละเขาตอบพรุ่งนี้เลยค่ะ <laughs> ทักมาวันนี้ตอบมะรืนก็มี แบบนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์คุณรู้สึกมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราทุ่มเทเราเอาใจใส่ take action ก่อนคิดถึงก่อนคือมันเป็นความรักที่มันไม่ค่อยเท่าเทียมมันเหนื่อยมันเบื่อมันรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้ นะคะเจอคนเจ้าชู้คุณก็ไม่อยากได้หรอกไม่มีใครอยากได้นะคะ มาดูกันบางคนก็เจอความรักทางไกลเขาอาจจะไม่ได้รับความเติมเต็มก็เลยรู้สึกว่ามองหาตัวเลือกใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ทีนี้มาส่องกันค่ะเขาเป็นยังไงบ้างส่องคนรักเก่าของธาตุน้ำนะคะ เป็นยังไงบ้าง ใบแรกนะคะไนท์ถือไม้เท้าคนนี้อาจจะเดินทางบ่อย เดินทางใกล้หรือไกลก็ตามนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับรถ5ถ้วยหมอมินว่าถ้าเขาไม่ได้ติดกับอดีตก็แปลว่าเขาก็คิดถึงคุณนะยังเสียดายคุณลึกๆเขาก็คิดว่าเขาทำให้ถ้วยมันล้มมันพังออกไป นะคะบางคนมูฟออกมาเพราะห่างเหินที่ผ่านมารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่อาจเติมเต็มคำว่าไม่เติมเต็มหนึ่งเราอาจจะไม่ปรับความเข้าใจถ้ามีปัญหาขัดแย้งเราก็หันหลังให้กันมันก็จะค่อยๆห่างไปทีละหน่อยแต่ทั้งที่เรายังคิดถึงกันแต่เราไม่คุยอะค่ะ6ถ้วยถ้าเขาไม่ได้ไปดิวไปคุยกับคนใกล้ตัวเพื่อนเก่าคนเก่าก็แปลว่าคุณนะคะไพ่ขึ้นมาของคุณเลยเนี่ย นะหมอมินว่าเขาก็นึกถึงคุณ บางคนเจอคนอายุน้อยนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาหายไปคุณคุยกับเขามาสักพักเขาไม่เคยชัดเจนนะคุณเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วอันนี้ปล่อยเขาไปนะคะอันนี้เนาะ The Star กุมลัคนากุมนะคะ ควีนถ้วย2ถ้วย Judgment นะคะ6ไม้เท้า <coughs> บางคนปิดกั้นกันปิดกั้นความรู้สึกมีกำแพงนะคะหรือไม่ก็บล็อกกันไป แต่ถ้าอันนี้ไพ่กลับกันอาจจะเป็นคุณนี่แหละที่ผ่านมาอยู่กับเขามานานคบกับเขาเขาไปเริ่มต้นดิวคุยกับคนใหม่ๆหมอมินว่านะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนในสายงานนะคะหมอมินว่าความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่หรอกค่ะไพ่มันขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะ มันเป็นไพ่เนี่ยวิบากกรรม8ดาบ The Tower เนี่ยนะคะเขากำลังมีปัญหา <coughs> ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าบางคนมันเกี่ยวกับความไม่เข้าใจความขัดแย้งหรือเพราะห่างกันไปเพราะว่าหน้าที่การเงินการงานยิ่งความไม่เข้าใจก็ไม่ปรับไม่จูนไม่คุยกันนะคะตรงนี้หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไพ่มันขึ้นมามีแต่เรื่องของคุณเลยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมามีแต่เรื่องของคุณ นะคะหมอขอดูความรู้สึกของเขาบ้างที่มีต่อคุณ นะคะ ขอดูความรู้สึก แต่ว่าคุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงคุณบางคนนะคะคุณตั้งธงกับตัวเองแล้วว่าถ้ามันไม่มีอะไรให้เรามันว่างเปล่าเราใช้เวลากับคนคนนี้ที่มันไม่เคยชัดเจนเราเคยอดทนและรอเขา อันนี้เลข7นะคะเป็นดาวเสาร์เห็นไหมคุณกวาดต้นเหรียญปลูกต้นไม้นะหมายถึงทุ่มเทให้เขา แล้วคุณก็รอว่า นะคะเขาจะดูแลเราดีไหมเขาจะ เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีไหมมันจะชัดเจนไหมอะไรก็ตามที่คุณรอคอยมันไม่เกิดประโยชน์หมอมินว่าคุณน่าจะพยายามแล้วล่ะคุณเหนื่อยแล้วคุณมูฟมาแล้วตรงนี้นะคะ หมอมินขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ ถ้าขอดูว่าถ้าเขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรก่อนดีกว่า สองคนรักเก่าของธาตุน้ำ อ๋อเขาบอกว่าเขาเครียดคิดเยอะ นะเครียดคิดมาก ตอนนี้ทำงานนะคะ ใจหนึ่งก็อยาก take action คุณ นะคะ นะคะควีนดาบ ที่ผ่านมามีปัญหาความไม่เข้าใจหรือเปล่า หมอมินว่า บางคนมีปัญหาคือเอาแต่ใจความขัดแย้งความไม่เข้าใจก็ได้นะคะแต่ลึกๆแล้วเครียดถึงคุณหรือกรณียังอยากรู้อยากเห็นถามข่าวถามข่าวแอบสืบแอบส่องเรื่องของคุณนะคะ The World นะคะ เขาบอกที่ผ่านมาที่หายเงียบไปหรืออะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจมันจบหรือเปล่าแต่ใจลึกๆเขาคิดถึงคุณนะคะสองถ้วย ตรงนี้ทีนี้หมอขอดูบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำสองคนรักเก่าหมอมินว่าเขาก็ยังถือคุณไว้อะเนี่ยหกถ้วยเขายังคิดถึงคุณนะคะตรงนี้นะ เนี่ยคิดถึงคุณ เพราะว่าอะไรคุณเคยทุ่มเทให้ใจให้ความรัก support การเงิน support ความรู้สึกคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถซื่อสัตย์และดีกับเขาเขาอยากวนกลับมานะคะเนี่ย แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะพูดจาทิ่มแทงให้คุณเจ็บปวดและเสียใจหรือไม่ก็คือเขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณเจ็บปวดเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎหมอมินว่าหรือบางคนอยู่ไกลกัน แต่หรือบางคนก็คือคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะแต่หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ มันเหมือนเขาอยากจะพยายามเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง คิดถึงสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทให้และมั่นคงกับเขาชาติกชาวตุลลัคนาตุลอยากกลับมาเลือกคุณตัดสินใจหรือบางคนอยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วหมอมินว่าเขาเลือกคุณนะคะเนี่ยอยากกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอยากพูดนะคะแปดไม้เท้าคือการสื่อสารการพูดการคุยอยากกลับมาปรับมาจูนกันใหม่ อยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ที่ผ่านมานะหนึ่งถ้วย นะที่ผ่านมาอาจจะทำคุณเสียใจหรือพังก็ได้ นะคะ เนี่ยใจลึกๆถ้าเป็นไปได้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะอยากกลับมาเพื่อเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้หมอมินไปดูนะคะความสัมพันธ์ action บ้าง ในปักแรกของเดือนตุลานะคะสองคนรักเก่าธาตุน้ำหมอไม่ได้ทำน่าจะเป็นเดือนเลยมั้งสองคนรักเก่านะคะ พยายามจะให้ทำให้ครบนะคะ หัวข้อไหนก็ตามที่หมอเคยตั้งไว้วิวคือโชคชะตาพรหมลิขิตหรือกรรมจักรหรือไม่ก็เวลาทุกวันมันต้องผ่านนะวันนี้มันก็เป็นพรุ่งนี้ถูกไหมคะเวลาผ่านไปไพ่ตรงนี้ไม่มีใครละอาจจะมานั่งรอคนที่ไม่ชัดเจน นะคะตรงนี้ หรือคุณคิดว่าถ้าใช่แล้วก็คือโชคชะตานำพามาได้กลับมาแต่ถ้าไม่ใช่คือเราก็ต้องมองไปข้างหน้านะคุณอยากได้ความรักที่มั่นคง ใช่สำหรับเรานะซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็ที่สำคัญคือมั่นคงอ่ะไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวยนะคะไปวันๆ ตอนนี้คุณบอกคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคุณอยู่กับตัวเองก็มั่นใจมั่นคง นะคะ พยายามตัวเองให้เข้มแข็งคุณว่าอย่างนั้นนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าแต่อันนี้หมอมินว่ามีคนมาจีบคุณใหม่แล้วด้วยนะบางท่านนะคะ6ถ้วยอะถ้าใครเพิ่งมีปัญหาหมอมินว่ามีโอกาสจะได้กลับมาคุยกัน มีคนส่องคุณอยู่กำลังวางแผนจะกลับมาแบบไหน ยังไงกลับมาปรับเปลี่ยนเพื่อคุณมา balance เพื่อคุณ นะคะ2ถ้วย หมอพูดเลยนะจะมีการติดต่อสื่อสาร กลับมาเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้าหมดเลยนะคะ ถ้าท่านไหนที่เป็นประเด็นความเงียบ นิ่งเพราะเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจฉันไม่ง้อหรอกเพราะที่ผ่านมาฉันเคยง้อแล้ว นะหมอมินว่าคุณคิดถึงกันจะได้กลับมาปรับจูนเข้าใจกัน นะคะใช้เหตุผลในการคุยกันปรับจูนกันมากขึ้นนะคะเขาจะติดต่อสื่อสารได้พูดได้คุย หรือกรณีไหนที่คุณเคยอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวคนนี้ก็จะกลับมานะคะบางคนแต่ถ้าเป็นสามเศร้านะคะหมอก็พูดเลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคุยเหมือนกันแต่คุณจะมีเหตุผลมากขึ้นเห็นไหมคะเอ้ย แต่ที่ผ่านมาเห็นไหมคะมือถือดาบมือถือตาชั่ง ความรักที่ผ่านมาเราได้รับความยุติธรรมมากไหมเราให้มาก มากกว่าหรือได้รับไหม นะคะหรือ คนที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวคนนึงไม่ได้มานั่งใส่ใจเราไม่เคยเห็นคุณค่าของเราคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะคุณควรไปทิศทางแนวไหนควรรักตัวเองไหมถ้าเขากลับมาเขาจะต้องเปลี่ยนไหมทำอะไรคือการเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆมั่นคงกับฉันทำให้ฉันเห็นไหม ต้องใช้เวลาแต่ถ้าไม่ได้คุณตัดนะคะไพ่พวกนี้แต่ถ้าเป็นปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งหมอมินว่า อันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาสูงแล้วก็จะกลับมาแล้วเขาจะทำเขารู้ตัวนะคะไม่มีคุณแล้วมันช่างโดดเดี่ยวมันช่างเหงา นะคะเนี่ยไพ่สำรับก็ยังไพ่ง้อคุณเลยนะคะ หมอมินว่ากลับมาคราวนี้เขาจะมั่นคงกว่าเดิม balance ให้คุณและมีเหตุผลในการคุยกัน นะคะไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นหมอขอไพ่ สรุปสุดท้ายแนะนำบางท่านมีคนใหม่มาคุยแล้วด้วย นะขอไพ่แนะนำคุณดีกว่า สองคนรักเก่าธาตุน้ำ ธาตุน้ำบอกว่า ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณฉันก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง มีความสุขดีในพื้นที่ของฉันเงินก็มีงานก็มีความมั่นคงก็มีเริ่มมั่นใจตัวเองมากขึ้นไม่ได้โหยหา เท่าไหร่แล้ว นะคะตัวเราอยู่ได้นะคะ9ถ้วยนะคะตรงนี้ คุณไม่อยากได้รักซ้อนเนาะ ทุกอย่างเราก็เติมเต็มให้กับตัวเองได้เราอยากได้อะไรที่มันชัดเจน นะคะเนี่ยความรู้สึกของคุณตอนนี้ ถ้าใครเข้ามาเหมือนกันคุณจะฟิกทุกคนที่เข้ามา แต่แน่นอนราคาไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เราเป็น Empress เราเคยใส่ใจผู้อื่นดูแลดีทุกอย่าง เราใช้หัวใจมากมายเราก็เจ็บตอนนี้เราจะใช้ทั้งเหตุผล นะคะควบคู่กันไป ไพ่ตรงนี้แต่มีคนบางคนที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารของคุณนะคะสองคนรักเก่าแต่มันขึ้นอยู่กับคุณถ้าคุณถามว่าขึ้นอยู่กับเราฝ่ายเดียวใช่เราเป็นผู้เลือกว่าเราต้องการอะไรหมายถึงถ้าที่ผ่านมาคนเราหมอมินพูดเลยนะว่าผิดพลาดได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซากนะคะวิกลับมาก็รูปแบบเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง หรือไปแล้วไม่รอดไม่มีคนคุยไม่มีคน support ก็กลับมาหาเรามันหมายถึงว่าคุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้วคุณเข้มแข็งแล้วคุณ strong แล้วนะคะคุณเด็ดเดี่ยวมากมายเลย ตรงนี้ขึ้นมานะคะคุณสามารถเลือกได้คือเลือกที่จะรักตัวเองเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นต้องการอะไรความสุขสิคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ